ครับก็สวัสดีกันเหมือนเดิมนะครับ อ่าคลิปนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ เวลาเราไปเผาศพนะครับหรือไปปลงศพที่วัดนะครับ ส่วนมากในประเทศไทยนะครับก็จะไม่มี การเผาในตามท้องไร่ท้องนากันแล้วนะครับส่วนมากจะไปเผาที่เมรุ หรือไปเข้าวัดนะครับแล้วก็เคยมีปัญหาในหลายๆที่นะครับที่ทะเลาะกัน นะครับในโซเชียลมั่งอะไรมั่งก็คือเหมือนว่า ทางวัดไปเรียกร้องเงินทองหรือสัปเหร่อ นะครับ ไปเรียกร้องเงินทอง จากคนตาย หรืออะไรพวกนี้บางคนว่าจำเป็นต้องเสียเงินไหม เพราะเมรุเราก็ช่วยกันสร้างมา ชาวบ้านประชาชนทำบุญร่วมกันสร้างมา ทำไมเวลาไปเผาจะต้องเสียเงิน ทำไมจะต้องไปเสียค่าสัปเหร่อหรือเสียให้กับทางวัด นะครับ อันนี้ผมเอาจากความเป็นจริง นะครับก็คือ ที่ผมก็ทำงานเกี่ยวกับพวกนี้อยู่มาเล่าสู่กันฟังแล้วกัน นะครับว่ามันมีหรือไม่มี นะครับถ้าถามผม ค่าสัปเหร่อจำเป็นต้องมีไหม ผมเชื่อว่าทุกที่มีนะครับ แต่ ส่วนที่ว่า จะเท่าไหร่ แต่ละที่ไม่เหมือนกัน บางสถานที่เขากำหนดราคาไว้เลยนะครับ บางสถานที่บางพื้นที่บางวัดบางวานะครับก็แล้วแต่ เจ้าภาพจะให้ อันนี้คือเกี่ยวเนื่องเบื้องต้นก่อนเกี่ยวกับสัปเหร่อนะครับ อ่าแต่ในส่วนของ ในเมน นะครับที่จะเอาคนเข้าไปเผา อันนี้ค่าใช้จ่ายมันจำเป็นจะต้องมี นะครับ บางเมนเดี๋ยวนี้เขามีเป็นเผาแบบไฟฟ้า นะครับ เราก็ต้องไปช่วย ทางวัดนะครับในการที่จะ ทำบุญค่าไฟเพราะมันจะต้องใช้ไฟฟ้าในการที่จะเผา นะครับ บางเมนจะใช้เป็นน้ำมัน นะครับก็ไม่ต่ำกว่าสี่สิบลิตร ถึงห้าสิบห้าลิตรนะครับ อ่าอันนี้เท่าที่ ผมคลุกคลีอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็อยู่ที่เจ้าภาพจะซื้อน้ำมันมาเองไหม นะครับ หรือจะให้ทางสัปเหร่อเขาจัดการไว้ให้ ราคาลิตรละกี่บาท นะครับอ่านั่นคือสิ่งสำคัญ แล้วก็ยังมีเมนแบบเก่าๆสมัยโบราณอยู่ก็คือ เป็นใช้ถ่าน นะครับ ในศพศพหนึ่งเนี่ย ก็จะใช้ฟืนอยู่พอสมควร แล้วก็ใช้ถ่านอยู่ประมาณห้ากระสอบ กระสอบปุ๋ยนะครับอ่าไม่ใช่กระสอบใหญ่ นะครับ ก็จะใช้ถ่านอยู่ประมาณห้ากระสอบในการที่จะเอาไปใส่ในเตาเผา นะครับโดย ประมาณนั้นครับ อ่าจะไม่มากกว่านั้นแล้วก็ถ้าน้อยกว่านั้นก็อาจจะไม่หมดนะครับเผาไม่หมด นะครับ ถ้าเมนเมนที่ใช้ไฟฟ้าก็จะมีค่าไฟฟ้า เมนที่ใช้น้ำมันก็จะมีค่าน้ำมัน ส่วนเมนที่ใช้ถ่าน ก็จะต้องมีค่าถ่าน ถ้าถามว่าเผาฟรีเลย ไม่ต้อง มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะมีไหมก็อาจจะมีเป็นบางที่นะครับ นะครับเป็นบางที่บางวัดนะครับซึ่ง ศพผู้ยากไร้นะครับไม่มีญาติมั่งไม่มีอะไรก็มีเจ้าภาพที่จะมา อ่ะร่วมบุญกัน นะครับแต่ถามว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะมันเป็นไปไม่ได้นะครับ อ่าอันนี้จากที่ว่า ประสบการณ์เอามาเล่าสู่กันฟัง นะครับหนึ่งแหละครับค่าสัปเหร่อมีไหมก็แล้วแต่สถานที่แล้วแต่ที่เขาตกลงกันไว้ นะครับสองคือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเผา นะครับมีแน่นอน นะครับ อีกอย่างหนึ่งส่วนเราจะทำบุญนะครับ บูรณะเมน ซึ่งนอกเหนือจากนั้น ก็แล้วแต่นะครับบางวัดก็ไม่มี นะครับไม่ได้จำกัดกันเอาไว้บางวัดก็คือทำบุญกับ อ่า เจ้าภาพก็จะไปทำบุญกับทางวัดเพื่อบูรณะไว้ซ่อมแซม นะครับเพราะว่าเวลาเราไปเนี่ยผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าต้องใช้โต๊ะใช้เก้าอี้ ซึ่งถ้าถามว่าจำเป็นต้องใส่ไหมถ้าไม่มีไม่ใส่พระท่านก็ไม่ได้ว่านะครับแต่บางสถานที่เขาก็กำหนดไว้เลย อ่าก็มีแล้วแต่นะครับอันนี้คือไม่ได้ทั่วไปทั้งประเทศนะครับ ไม่ได้ทั่วไปทุกวัดนะครับแล้วแต่บางวัด อันนี้คือจาก จากประสบการณ์ของผมเองจริงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ดราม่ากันเราเอาความจริงมาพูดคุยกันนะครับเราก็จะได้มาแลกเปลี่ยนข้อมูล หรือมีวัดไหนนะครับหรือมีสัปเหร่อที่ไหนที่ เอ่อ เผาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตามที่ผมบอกนะครับก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับเอาบุญร่วมกันแต่สำหรับที่ ผมเองคลุกคลีอยู่ตรงนี้นะครับถ้าท่านใดที่ติดตามทางด้าน Facebook YouTube ก็จะเห็นว่าผมทำอะไรอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่ตามนี้เราก็เลยมาตอบคำถามในส่วนหนึ่งแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับเพราะฉะนั้น ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจนะครับคลิปเอาไว้นะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ